นานแล้วล่ะ
เหรอ ไฟเฟยอะไรก็ไม่มี รถชนกันบ่อยไหมแถวนี้
บ่อยมาก
หลุดโค้งไว้เนี่ยนะ
โค้งบ่อย
หลุดโค้งไปบ้านก็หลายหลัง
แล้วก็ถ้าเลี้ยวไม่ทันก็ชนต้นมะขามต้นนั้นน่ะท้ายรถตำรวจ
ต้นมะขามตรงท้ายรถตำรวจเนี่ยนะ
นั่นแหละไปดูได้ว่ามีรอยถลอกเยอะแยะ
โอเค อ๋อเนี่ยนะที่ชนส่วนใหญ่ก็จะชนต้นนี้ประจำ
รอยเนี่ย
ใช่
ประจำ
ถ้า
ต้นเนี้ยประจำ
แล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกป่ะที่รถหลุดเข้าไปเนี่ย
โอ้ย 10 กว่าครั้งแล้วครับ
โอ้ยหลายครั้งแล้วค่ะหลายครั้งแล้ว
เป็น 10 ครั้งแล้ว
แล้วหน่วยงานไม่มาแก้ไขเหรอครับ
ไม่มี
ไม่มีที่ไหนมาเลย
มา
อ๋อ
ซ่อมเสร็จไปเข้ามาอยู่นี่เพิ่งจะซ่อม
ปิกอัพ ค่อย
อ๋อ
เสร็จ 2 เดือน
เข้ามาทีแล้วเนี่ยก็เพิ่งซ่อมเสร็จไงเนี่ย
อ๋อได้2 เดือนเหรอครับ
เมื่อปิดเมื่อสอง
อ๋อ
แสดงว่าตรงนี้มันตรงมัน
เมื่อ
อ๋อนี่อ๋อเพิ่งซ่อมมาใหม่
เพิ่งซ่อมเนี่ยเพิ่ง
หลังนี้ก็เพิ่งจะ
รถทำสีไว้แต่นั่น
อ๋อ
ตอนแรกเขาบอกว่าอยู่แค่ไอ้นี่ไม่เป็นไรใช้ได้